โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมารีวิวโบรอสร่าง เอส อาร์ บวกนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาปั้นให้ดูกันสดๆเลยนะครับผมว่าโบรอสเนี่ยผมจะปั้นสดๆนะดันพลังได้มากสุดเท่าไหร่นะครับแต่ก่อนเริ่มกันนะครับผมอย่าลืมนะครับ Richman Shop นะครับผมสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกครับต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยนะครับผมบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกนี้นะ สามพันสามร้อย บาทก็เหลือแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับหลังจากที่ได้แบงค์ส้มไปเนี่ยก็สามารถเอาแบงค์ส้มตัวนี้ไปกดแพ็กเกจตั๋วดำได้ทุกตั๋วเลยนะครับได้ทุกแพ็คเลยนะครับผมตอนนี้ก็สามารถนำไปซื้อในตัว support ได้ทุกแพ็คเช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับผมมาฮะเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวกันสดๆเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปลุย โอเคครับผมครับก็ผมก็ปั้นนะครับผมเจ้าโบรอสนะครับผม เอส อาร์ บวกนะครับผมของผมเนี่ยประมาณเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้พลังครับทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ แปดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยสิบหก นะครับตัวนี้ก็ดันมาเป็นสองดาวม่วงนะครับผมแล้วก็ดันมาเป็นอ่าสี่ดาวนะครับผมเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ดันมาเต็มๆกันไปเลยนะครับผมจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับผมในส่วนของตัวเลเวลก็เป็นสามอ่าสามขีดแดงนะครับผมตรงนี้นะฮะ skill ดันมาก็เลเวลหนึ่งร้อยสิบนะครับ นะฮะและในส่วนของตรงนี้ก็เป็นสี่ดาวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมี plan ปั้นห้าดาวต่อไปแหละนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ค่อยๆพยายามเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมในส่วนของตัวตรงนี้นะฮะ ต่อมานะครับผมในส่วนของปลุกกันปลุกตื่นนะครับก็ดันมาทั้งหมดเนี่ยสองดาวม่วงนะครับผมแล้วก็กำลังจะดันดาวที่สามนะครับผมแต่ต้องรอเก็บเศษม่วงให้ครบก่อนนะครับน่าจะอีกประมาณวันสองวันนี่แหละนะครับผมก็เก็บเศษม่วงครบแล้วนะครับก็จะได้ในส่วนของการอ่า critical damage เพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนแผ่นทักษะนะครับผมนะก็ใส่มาเป็นแบบนี้นะครับก็ใส่เป็นในส่วนของหัวใจเวลเจ็ดนะครับแล้วก็มีในส่วนของคมดาบเวลเจ็ดนะครับผมมีในส่วนของคมดาบเวลหกนะฮะในส่วนของตรงนี้นะครับใส่มาเป็นอัตราเนี่ยฮะแผ่นต่อต้านนะครับเพิ่มอัตราต้านทานกับพลังป้องกันนะครับสองอันเลยนะครับเพราะว่าอยากจะให้โบลอสเนี่ยมีการต้านทานนะครับผมในการรับ damage ของเด็กดอกนะครับผมหรือว่าจะรับ damage ของตัวแบบสถานะต่างๆนะครับผมแต่จริงๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ใส่มาเป็นตัวของแผ่นต้านทานเนี่ยก็สามารถใส่เป็นแผ่นโอลามานนะครับพวกพิกัน damage ultimate skill ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถใส่ได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้แผ่นต้านทานผมเวลหกไงผมก็เลยใส่มานะครับแล้วตัวนี้ครับอันสุดท้ายเป็นแผ่นแทงทะลุเวลหกนะครับผมเพิ่มพลังโจมตี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็มีโอกาสถูกต้านทานลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าตัวของโบรอสเนี่ยเวลายิงนะครับผมนะผมก็ไม่อยากให้มันติดต้านทานนะครับผมในส่วนของการเจอคุกเวสื่อหรือว่าตัวต่างๆเนี่ยผมก็ได้ใส่แผ่นแทงทะลุตรงนี้ขึ้นมานะครับผมพลังรวมทั้งหมด แปดล้านหนึ่งแสนสามหมื่น นั่นเองนะครับโอเคนะในส่วนของการปลุกตื่นนะครับผมก็ตามนี้เลยนะผมดันปลุกตื่นเต็มๆนะในส่วนของพลังโจมตีนะครับผมตอนแรกเนี่ยหลายๆคนก็สงสัยว่าเออพี่ทูเวลาอัพในส่วนของพลังโจมตีการเติบโตเนี่ยพลังมันจะเพิ่มประมาณเท่าไหร่ผมก็ลอง test แล้วนะครับผมเวลากดหนึ่งครั้งเนี่ยพลังในส่วนของโบลอสของผมเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สามแสน กว่าเลยนะนะครับผมในการที่ทำให้พลังโจมตีเนี่ยเพิ่มจาก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าใครที่มีเศษจิ๊กซอว์ตัวนี้เหลือๆนะครับผมแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเก็บไว้นะครับก็เอามาลงกับโบลอสก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็เพิ่มพลังขึ้นมา สามแสน เลยนะฮะ และในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนของการที่เป็น Passive เอส อาร์ บวกเนี่ยก็ดันมาเป็นเวลสองเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นกีกี้สองตัวนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลุยกันเลยนะครับผมตอนนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับใช้ทีมพลังประมาณเจ็ดสิบ อ่าใช้ที่มาสี่สิบล้านนะครับผมแล้วก็เอา Watch Dog Man ไว้ข้างหน้านะครับผมตัวนี้ก็ใส่เป็นโกเคสึก็ได้นะฮะเอาโกเคสึดีกว่าจะได้เพิ่มความถึกนะครับโกเคสึตรงนี้เดี๋ยวจัดทีมยังไงดีวะเอาไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อเพิ่มความถึกของโบลอสให้มากที่สุดนะครับจะได้ทำให้เห็นนะครับผมว่าโบลอสเนี่ยนะครับผมจะยิงประมาณเท่าไหร่นะครับผมผมจะมารีวิวโบลอสกันนะฮะ อ่าลืมเปิดให้ดูนะครับหนึ่งล้านสามแสนนะ
俺のパワーを封印する役目を持つ鎧が
โบลอสผมพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนนะครับผมตรงนี้นะฮะ
今砕かれた。
มาเดี๋ยวมาดูยิงกันดีกว่านะครับผมเอออีกนิดนึงนะครับลืม
強大
ในส่วนของการอุปกรณ์เนี่ยนะครับผมใส่เป็นแบบนี้นะฮะโจมตีโจมตีโจมตีนะครับแล้วผลต้านทานนะครับใส่เป็นเซตสายฟ้านะครับเพราะว่ามันก็ผมไม่มีเซตป่าเถื่อนอะนะครับผมเก็บไม่ครบนะตอนนี้ผลต้านทานก็ใส่มารวมๆกับไอตัวของแผ่นต้านทานตรงนั้นนะครับผมทำให้ทวีคูณความถึกเข้าไปอีกนะครับแล้วในส่วนของการ
俺のパワーを封印する役目を持つ鎧が今砕かれた。
buff ก็ตามนี้เลยนะฮะโบนัสต่อสู้สามแถวนะครับโบนัส speed หนึ่งแถวนะฮะนะครับเต็มๆกันไปนะครับมาตรงนี้เป็นพลังโจมตีนะครับกับอัตรา critical สามแถวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้พลังโจมตีสามแถวนะครับผมแล้วก็อัตรา damage หนึ่งแถวนะครับผมเต็มๆกันไปนะครับมาเดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวลอง test damage กันต่อนะครับผมเจอกับอ่าอพอลโลแล้วกันพลังสักสามสิบหกล้านเขาใส่ตัวไหมโอเคสามสิบสองล้านนะฮะ มีโบรอสเหมือนกันนะมีโบรอสเหมือนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูความแรงนะครับผมนะของทางฝั่ง อ่าโบรอส เอส อาร์ บวกนะครับผมของผมนะฮะ เร่งความเร็วโซนิกมา โซนิกเร่งความเร็วฝั่งซีเงาปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บนี่พลังโจมตีหนึ่งล้านสามนะฮะโอเคฮะแล้วด้านนี้โซนิก ขอยิงหน่อยแล้วกันนะโบรอส ฟึบ บึ๊บมาระเบิดปืนถล่มดาวยิงปืนใหญ่พลาสมาอือหือยี่สิบเจ็ดล้าน damage ครับก็ โอเคนะฮะโอเคถือว่าใช้ได้ฮะแล้วอัศวินสุนัขออกรบ นี่ชิบะบอมเปิดมาสามสิบล้านครับโอ้ใช้ได้ครับ โอเคนะครับผมถือว่าโอเคนะฮะ เร่งความเร็วไปนะครับผมอพอลโลตรงนี้เดี๋ยวไปลอง test อีกสักคนสองคนนะครับผมสำหรับโบรอสของผมนะฮะ อ่าอพอลโลเสร็จอ่ะเอาตัวนิ่มๆหน่อยเพราะว่าพอแข็งๆอันนี้ไม่ work อ่าเจคอร์ดเป็นไงเจคอร์ดอ่าเจคอร์ดพอดูดีไม่เอา <laughs> อัศวินขับเคลื่อนมีไม่เอาจะได้เห็น damage อ่าตรงนี้มา พลังสามสิบกว่าล้านนะฮะเดี๋ยวมาลองดูความแรงอีกสักคนแล้วว่าละกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคมา ตัวนี้เขาก็มีเหมือนกันนะเดี๋ยวผมฟาดเกลวินมาก่อนเลยแล้วกันนะฮะฟาดเกลวินมาก่อน โอเคโซนิกฟาดเกลวินไปเร่งความเร็วไป ฟืบมา โบลอลูกพ่อ ปาบสิบล้านมาโบลอลูกพ่อยิงเนี่ยยิงโกเรโกโรกับยุงแดงก่อน ยิงโกเรโกโรกับยุงแดงก่อนมาขอเน้นๆ ฟืบ ปืนใหญ่ ถล่มดาวปึ๊บอืมยี่สิบเอ็ดล้านนะครับประมาณยี่สิบเอ็ดล้านนะฮะ ก็ตีไปประมาณยี่สิบกว่าล้านนะประมาณยี่สิบกว่าล้านนะสำหรับ damage ตรงนี้นะครับซึ่งมันก็สู้เซตป่าเถื่อนไม่ได้แหละนะครับแล้วชีบะบอมปื้มมาสี่สิบหกล้านเรียบร้อยปิดเกมโอเคนะครับผม ก็ test ว่าตรงนี้ damage ตอนที่ยังไม่มี ultimate อ่ายังไม่มี ultimate skill ของตัว ของตัวอ่าอาวุธสี่ดาวเนี่ยอาวุธสามดาวหรือว่าอาวุธเฉพาะเนี่ยก็ damage ประมาณนี้นะครับผมยี่สิบกว่าล้านนะฮะก็สำหรับเพื่อนๆก็ใครที่ลองดันดูก็ลองดันดูแล้วกันนะครับผมแต่ผมก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวรออาวุธสามดาวเข้ามาอีกทีแล้วมา test damage กันอีกทีนะครับแต่ว่าผมก็เซตค่อนข้างสวยนะเพราะว่าใส่ผลต้านทานมาด้วยนะครับผมยังดีนะที่ตัวนี้เป็นผลต้านทานแต่ว่ามันจะดีกว่านี้ถ้าเป็นโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็รีวิวโบลอประมาณอ่าพลังประมาณแปดล้านหนึ่งแสนก็ตามนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวโบลอสร่าง เอส อาร์ บวกนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ